สวัสดีค่ะ วันนี้เดินมาสวยขนาดนี้เพราะว่าแพลและรีแคปคมบันเทิงจะพามารู้จัก Top 3 Miss Universe Thailand ที่ได้รับมงกุฎในปีนี้ที่เรียกได้ว่ากูรูนางงามทุกคนต่างกล่าวว่าเป็น Top 3 ที่สมบูรณ์แบบที่สุด มีใครกันบ้างเดี๋ยวจะพามารู้จักกันค่ะ เริ่มกันที่รางวัลชนะเลิศ Miss Universe Thailand 2023 แอน แอนโทเนีย สาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์กที่เคยเข้าร่วมการประกวด The Face Thailand มาก่อน และยังเคยได้รับรางวัล Miss Supranational Thailand 2019 รวมถึงเป็นคนไทยคนแรกที่คว้ารางวัล Miss Supranational 2019 ตามมาด้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่เจสซี่ กิรุณา หรือที่รู้จักกันดีในนามของเจสซี่เดอะเฟส ลูกครึ่งไทยอังกฤษจากรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะนิเทศศาสตร์ โดยเจสซี่นั้นได้แจ้งเกิดจากการเข้าประกวดในรายการ The Face Thailand Season 2 และกลับมาแข่งอีกครั้งใน The Face Thailand Season 4 All Stars จนได้เข้าสู่วงการอย่างเต็มตัวในฐานะนางแบบและนักแสดง โดยผลงานการแสดงเรื่องแรกคือธิดาซาตาน และต่อมาผู้คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ไม่เกินคาดกูรูนางงาม วีนา ปวีนา สาวไทยเชื้อสายอินเดีย ผู้มีความสามารถทางด้านภาษาหลากหลาย จุดเริ่มต้นในการเข้าสู่ประกวดนางงาม ครั้งแรกคือการประกวดเวที Miss Universe Thailand 2015 ก่อนจะลงประกวด Miss Thailand Universe 2018 และรับตำแหน่งรองอันดับ 2 กระทั่งในปี 2020 ได้จับมือ Amanda Ofdam และเข้าสู่ 2 คนสุดท้าย คว้ารางวัลรองอันดับ 1 Miss Universe Thailand 2020 ก่อนจะกลับมาอีกครั้งในปี 2023 ค่ะ นอกจากนี้แล้วเธอยังเป็นนางงามคนแรกของไทยที่แต่งงานแล้ว และเข้ามาคว้ามงกุฎใน Miss Universe Thailand ค่ะ ทั้งหมดนี้คือเหล่า Top 3 จากเวที Miss Universe Thailand ปี 2023 นั่นเองค่ะ หลังจากนี้แพลจะพามา recap อะไรกันต่อ อย่าลืมติดตามกันที่ recap คมบันเทิงค่ะ บ๊ายบาย